กูเจ็บปวดกับมึงมาโดนแล้ว พอกันทีมื้อนี่ ขาดกันแท้ๆ นับจากนี้ไปอย่ามาข้องเกี่ยวกับกูอีก หลายต่อหลายเทื่อแล้วนะที่กูให้อภัยมึงน่ะ สุดท้ายมึงก็เฮ็ดกับกูเจ็บคือเก่า
เอ้า แม่ลาวบอกกับผู้ใด ลาวบอกกับอีพ่อบ่
กูอุตส่าห์ดูแลมึงอย่างดีแล้วนะ มึงก็กลับมาเฮ็ดกับกูจั่งซี้ติ พอ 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 กูตัดสินใจแล้ว
ลูกค้า
มื้อนี้กูสิจัดการกับมึงแท้ๆ บ่ได้สะออนเด้ ภาษาแข้วเล่มเดียว ถอนออกก็ได้
ถอนแข้ว
ว่าสิบ่ถอนแล้วนะ ก็บ่รอดคือเก่า บวมเลย กูอดกับมึงมาโดนแล้ว ต้องถอน ต้องถอน